แป้งนั่งอยู่ข้างเตียงแม่ที่ป่วยหนักในห้อง ICU เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะในความเงียบ แม่ยังคงไม่ลืมตา และคำสุดท้ายที่แม่พูดจากเธอ คือคำว่าขอโทษ ขอโทษที่เคยตบหน้าเธอ ขอโทษที่ไม่เคยเชื่อในสิ่งที่เธอเป็น แต่น่าเศร้าที่แป้งยังไม่พร้อมจะให้อภัย เธอไม่ทันได้พูดอะไรกลับ ก่อนที่เสียงเครื่องวัดหัวใจจะกลายเป็นเส้นตรง
แป้งเติบโตมาท่ามกลางความเข้มงวด แม่เธอเป็นผู้หญิงที่แข็งกระด้าง ไม่เคยกอด ไม่เคยบอกรัก มีแต่คำว่าต้องทำให้ได้ ทุกครั้งที่เธอล้ม แม่จะตำหนิ ไม่ใช่ปลอบ ทุกครั้งที่เธอร้องไห้ แม่จะเงียบ ไม่ใช่กอด จนแป้งเติบโตมาเป็นผู้หญิงที่แข็ง แต่ข้างในเปราะบาง เธอเก็บความเจ็บปวดนั้นไว้ในใจ เหมือนขังสัตว์ร้ายไว้ในกรง เธอไม่เคยร้องไห้ให้แม่ และแน่นอนไม่เคยให้อภัยแม่เลย
หลังแม่เสีย แป้งเริ่มฝันถึงแม่ ฝันเดิมซ้ำๆ แม่ยืนอยู่ข้างแม่น้ำสายหนึ่ง ยิ้มให้เธอ แต่แป้งทำได้แค่ยืนมอง ไม่กล้าเข้าไป วันหนึ่ง ขณะที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพใกล้วัดเก่าๆ เธอได้ยินเสียงพระภิกษุชรา สนทนากับโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ท่านพูดว่า เราไม่ให้อภัย เพราะเขาสมควรได้รับ เราให้อภัย เพราะใจเราสมควรได้พัก คำคำนั้นมันเหมือนสายน้ำซัดเข้ากำแพงในใจของเธอ ใช่ เธอยึดถือความเจ็บไว้แน่น ราวกับมันคือสมบัติ ทั้งที่แท้จริง มันคือหินก้อนใหญ่ที่ถ่วงเธอไว้ใต้แม่น้ำชีวิต
การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ ไม่ใช่การลืม และไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก แต่คือการยอมรับว่าเราเจ็บ แล้วเลือกจะวาง ธรรมะบอกว่าความจองเวรเหมือนเอาถ่านไฟร้อนมาแบกไว้ หวังว่าอีกฝ่ายจะไหม้ แต่สุดท้ายคนที่แสบร้อนคือเรา ในป่าเรืองแสงกลางคืน พระโพธิสัตว์ท่านหนึ่ง นั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ท่ามกลางแสงหิ่งห้อยนับพัน ท่านกล่าวว่า ผู้ฝึกเมตตาย่อมดับไฟแห่งเวร ผู้ปล่อยความเจ็บปวด ไปย่อมเปิดทางให้ใจได้หายใจอีกครั้ง คนหนึ่งที่ฝึกเช่นนั้นคือ ลุงหนุ่ม ชายสูงวัยที่ลูกชายถูกรถชน แล้วคู่กรณีไม่เคยขอโทษ ลุงหนุ่มบอกว่า เขารู้ว่าโกรธไปก็ไม่มีวันได้ลูกกลับมา เขาเลือกอธิษฐานให้คู่กรณีนั้นมีลูกหลานที่ปลอดภัย เพราะเขารู้ว่าความเกลียดไม่ได้รักษาอะไร มีแต่ความเมตตาที่เยียวยาใจคนได้จริง
แป้งกลับไปที่ห้องเก็บของ เปิดกล่องเก่าใบหนึ่ง ข้างในมีจดหมายจากแม่ที่เธอไม่เคยอ่าน แม่เขียนว่า แม่ไม่เก่งในการเป็นแม่เลย แต่แม่รักหนูเสมอ แม่จะไม่เคยพูดมันออกมา เธอร้องไห้ครั้งแรกในรอบ10 ปี ไม่ใช่เพราะโกรธแม่ แต่เพราะเธอรักแม่ และในวินาทีนั้นเอง เธอให้อภัย ไม่ใช่เพราะแม่สมควรได้รับ แต่เพราะหัวใจของเธอสมควรได้เป็นอิสระ แสงสุดท้ายของเย็นวันนั้นส่องผ่านหน้าต่างเล็กๆ ตกกระทบใบหน้าที่เปียกน้ำตา แต่ใจเบาดั่งขนนก แป้งหลับตาลง และหัวใจก็ได้กลับบ้านสักที